สวัสดีค่ะ มิ้นท์กนกวรรณ ปานละมุดนะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมเชียงแสงซูบารุเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะมิ้นจะมาแนะนำทุกคนนะคะในการตั้งฝาท้ายของ Subaru Forester กันค่ะ โดยปกติทั่วไปนะคะ ฝาท้ายของเราจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ถ้าเวลาเราเปิดฝาท้ายเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าฝาท้ายของเราเปิดได้สูงมากได้กว้างมาก เห็นไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปเจอโรงจอดรถหรือว่าที่จอดรถที่เพดานต่ำนะคะ ทีเนี้ยฝาท้ายของเราเปิดสูงเกินไป เราสามารถเซตให้ฝาท้ายของเราอะแคบลงมาได้นะคะ หรือว่าเราต้องการปรับความสูงฝาท้ายได้เท่าไหร่เนี่ยสามารถตั้งได้ค่ะ โดยการนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาท้ายก่อน ค่ะ แล้วก็มาที่ด้านหน้าค่ะฝั่งคนขับ นี่นะคะจะเป็นตัว Memory ฝาท้ายนะคะ จะอยู่ในปุ่มนี้นะคะ ฝาท้ายเนี่ยมันยังไม่ได้เซต ถ้าเราต้องการ Memory ฝาท้ายเนี่ยให้เรากดปุ่มนี้ลงไปนะคะ กดไปปุ๊บจะไปตั้งค่าที่ฝาท้ายเราค่ะ นี้เราก็เปิดเลยค่ะ อ่ะจะสังเกตเห็นว่านะคะ ฝาท้ายที่เราต้องการจะเซตเนี่ยมันจะอ้าออกแค่นี้ ตัวนี้มันคือต้องการให้เราเซตความสูงค่ะว่าเราอยากได้สูงแค่ไหน ทีนี้เราก็เซตเลย วิธีการในการกดเซตนะคะ ก็คือมากดที่ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มที่เราใช้กดเปิดปิดนั่นแหละค่ะ ก็กดค้างไว้นะคะ เราก็กดปิดได้เลย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเปิดครั้งต่อไป นี่ค่ะ มันจะขึ้นตามความสูงที่เราเซตเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ทีนี้เราอยากจะเซตความสูงใหม่นะคะ ให้เราดันตัวนี้ขึ้นไปจนสุด นะคะ ดันจนสุด เสร็จแล้วกดเซตอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนจะเหมือนว่าเป็นการล้างระบบในการ setting แล้ว ทีนี้เราก็ตั้งค่าความสูงได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้สูงประมาณนี้เราก็ใช้วิธีเซตเหมือนเดิมค่ะ ก็คือดันลงแล้วก็มากดตรงปุ่มนี้ค้างไว้ นะคะ อ่าเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นการเซตความสูงระดับนี้ค่ะ ทีนี้เราก็กดปิดธรรมดาเลย ค่ะ ประตูก็จะปิดแล้ว ทีนี้เปิดใหม่ อ่ามันก็จะขึ้นตามความสูงที่เราเซตเมื่อกี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากให้ความสูงกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม เราก็แค่มากดตรงปุ่ม Memory ฝาท้ายใหม่ มาที่ปุ่มนี้ใหม่นะคะ แล้วก็ กดออกมาเลย ค่ะ อันนี้ก็ออกมาแล้ว กลับมาที่ฝาท้ายของเรานะคะ ฝาท้ายของเราก็จะกลับมาเปิดได้ปกติเหมือนเดิมค่ะ ตามความสูงแรกเลย ค่ะทริคดีๆนะคะในการตั้งฝาท้ายค่ะ คุณลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้นะคะกับรถ Subaru Forester รุ่น ไอ เอส นะคะ อี เอส GT ได้หมดเลยนะคะ ค่ะยังไงก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ไว้ยังไงติดตามชมเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ